นักเดินป่า ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ก็ ฮอดป่าเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วนะทุกคนนะ จะมาส่อง เบิ่ง จุดจะกองข้าวโพดทุกคน กองข้าวโพด ดักยิงหนู ตอนกลางคืน ด้วยหน้าไม้เนาะทุกคนเนาะ ไปลุ้นนำกันเบิ่งว่าเราจะใส่บนใด จะใส่มองใด อี พี ต่อไปมันสิมานบ่เนาะทุกคนเนาะ ก็ไปลุ้นนำกันทุกคน เมื่อคืนฝนตกทุกคน น้ำในห้วยก็ พอได้ไหลอยู่เนาะทุกคน นกแซวแซวเลยเทิง มันต้องมี ผลไม้หรือว่าอิหยังให้มันกิน ทุกคนเทิงเต็มเลย เฮ็ดอิหยังเอ่ย คืองามแท้ แบบนี้ถ้ามีปืน ไปมิดๆนี่ ได้ยิงกระหอกแน่นอนทุกคน แต่มื้อนี้เฮามาดีเด้อ เฮาบ่ได้มารบกวนซุมเจ้า โอเคทุกคนตอนนี้ก็มา ฮอดจุดที่จะ กองข้าวโพดแล้วนะทุกคน จะกองไว้หั่น จุดหนึ่งแล้วก็ อยู่เทิงหันอีกจุดหนึ่งนะทุกคน จุดนี้จะเป็นจุดที่ข้าพเจ้าจะนั่งพกเลย นี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ แนมเบิ่งทางนี้เด้ แนมเห็นทางนี้แล้วก็แนมเห็นทางนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ จะกองไว้สองจุดพอเรากองไว้จุดหนึ่งนี่ เวลาหนูวายหนูมามากินมันจะย่านกันเนาะ ถ้ามันมามีตัวหนึ่งมากินแล้วตัวอื่นจะบ่มาเลยทุกคน ถ้ามีตัวตัวอื่น กินอยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็อาจจะมากินอยู่นี่ เพราะว่ามันย่านกันเนาะทุกคนเนาะ จุดนี้แล้วก็จุดนี้เนาะ เดี๋ยวไปกองนำกันก่อนนะทุกคนเนาะ แล้วจะอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งตอนสำเร็จเนาะกำลังตกแต่ง ตกแต่งบนจะกองข้าวโพดทุกคนโอเคทำเลนูก็ประมาณนี้ทุกคน อยู่ในจุดหนึ่งนี่ไปเอาข้าวโพดมากองกันทุกคนนี่ทุกคน เอาข้าวโพดใส่แล้วเนาะประมาณนี้แหละนี่กองไว้ประมาณนี้แหละโอ้ยปะเท่านี้เนาะนี่อยู่นี่อีกจุดหนึ่งสองจุดสวยๆสวยงามนะประมาณนี้แหละทุกคนระยะก็บ่ไกลปานใดประมาณสองเมตรจะเฮ็ดซุ่มไว้กันเนาะทุกคนจุดที่จะเฮ็ดซุ่มปะเนาะเวลาเอามามาพกมันจังบ่ย่านเนาะทุกคนเนาะนี่แหละทุกคน จุดที่ข้าพเจ้าจะยืนจะนั่งพกเนาะจะนั่งอิงกับกกกล้วยนี่เลยกกกล้วยพอข้าพเจ้าตอนนี้ก็ได้สร้างซุ่มหรือว่าสเตย์แอทสเตย์จุดที่ข้าพเจ้าจะมานั่งซุ่มพกยิงหนูวายอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะรอบๆจะเป็นกล้วยเนาะกกกล้วยเนาะทุกคนรอบๆนะเพราะว่าเราจะเลือกสถานที่ที่มันบ่มีต้นไม้ใหญ่หลายเนาะทุกคนเนาะถ้ามีต้นไม้หลายใหญ่ถ้ามีต้นไม้ใหญ่หลายมันจะอันตรายมันจะเสี่ยงเวลามานั่งพกตอนกลางคืนยันกิ่งไม้ลงหักเนาะทุกคนเนาะนี่ก็สิประมาณนี้มื้อนั้นมาก็จะเอากล้องมาตั้งนี่แหละทุกคนมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งหลายเนาะนี่ตอนนี้ข้าพเจ้าก็เกี่ยมตอนนี้ข้าพเจ้าก็เกี่ยมไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ขุดไว้คักแน่เพราะว่าบางทีข้าพเจ้ามักได้มาตอนกลางคืนตลอดเนาะทุกคนเนาะบ่ได้มาตอนกลางเว้น กะสิกะเกียมไว้ประมาณนี้ เวลายิงก็จะนั่ง ซุ่มอยู่นี่ทุกคนนี่ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ โอเคทุกคนเนาะก็เจอกันเมื่อจะมาพกยิงเนาะ ก็จะบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งหลายเพราะว่า ลืมเอาขากล้องมาเนาะทุกคนเนาะ มันก็ยุ่งยากในการมา การถ่ายทุกคนได้เบิ่งเพราะว่า มาคนเดียวเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยทุกคน จุดที่จะนั่ง อิงกับ กกกล้วยนี่ นี่สถานที่ ก็สุมยิงจุดนี้แล้วก็จุดนั้นทุกคนเนาะทุกคนเนาะ เจอกันเมื่อจะมาพกยิงนะทุกคนเนาะ ขอบใจที่รับชมคลิปจนจบทุกคน สำหรับวันนี้สบายดีแล้วก็สวัสดี บ๊ายบาย สไลเดอร์ลงไป มันมืนเนาะ โอ้ยโอ้ย พอฝนตกเมื่อคืนฝนตกทุกคน นี่ก็มีน้ำทุกคน นกน่าจะมาอาบนะอยู่นี่นะ ข้าพเจ้าใส่จุดถึงมันเนาะ จะปีนขึ้นไปนี่ทุกคน